บนฐานคือหนุ่มเขมราชครับ หนุ่มเขมราชวงเล็บสอพรพิมล
สนุน บังต่อไปทีมงานของผู้ผลิตสิงห์
รอลุ้นรอเชียร์กันครับมาดีครับวันนี้ครับรอลุ้นต่อไปครับ
เลยนะครับ
ให้กำลังใจ
มาลินสิงห์บางใต้ขยับมาล่อเลย
สพรพิมลครับ
ไปเพชร
เมื่อวานได้สี่ร้อยสามสิบครับ
ติด
สถิติเมื่อวานนี้อยู่คอทองครับ
คุณลำไย แอดบังที่สองเพชรน้ำงาม
หลอดก็ตามไปเชียร์อยู่มื้อนี้ก็ตามมาเชียร์วันนี้ครับสพรพิมลรอลุ้นกันครับ
แน่นอน
สพรพิมลครับ รอลุ้นกันไปครับ
เต็มแล้ว
สุดยอดการเดินทางครับสพรพิมลไปอีก พอสู่ข้อโจครับ โอ้ยสุดยอดครับ เดี๋ยวมันต้องเข้าข้อกันครับรอลุ้นกันครับ ล่างออก ล่างออกครับ ต้องล่างต้องเบนออกให้ได้ครับ โยกเตนเรียบร้อยครับผมสพรพิมลครับโอ้โห FC ถามว่าเชียร์กันหนาแน่นครับบางนี้ครับสุดยอดครับ ราคาสูงครับสุดยอดครับ หกเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดครับ มีวัตถุราคาครับติดแปดครับ สุดยอดกันครับ ห้าเก้าก็ยังมีครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด รอลุ้นกันไปครับ หางดีหลอดมองไปเลขสี่ร้อยครับบังนี้ครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปครับสอพรพิมลครับ ทำได้ไหม เมื่อวานนี้อยู่บ้านคอท่องในสี่ร้อยสามสิบครับสถิติเมื่อวานล่าสุดครับ เมื่อนี้ หนึ่งร้อยผ่านไป สุดยอดการเดินทางครับ ได้สูงว่างได้สูง
คนตีวงแคบๆยัดรอบจัดนะครับช่วงแรก
วน เป็นวง ตีเป็นวงแคบๆรอบจัดครับช่วงแรกครับ อาจจะเล่าบ่ท่านได้เย็นครับต้องรอเล่าเย็นก่อน รอลุ้นกันไปครับ เบาดีเบาดี เบาดีเบาดีครับสุดยอดครับ ร้อยหกสิบผ่านไป สุดยอดมากๆครับผม FC สอพรพิมลครับซอยหลุดซอยเชียร์ เบาดีเบาดีครับสุดยอดดำนางหางครับ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ในสภาพนี้สี่ร้อยสามสิบครับ บ่ต้องลุ้นกันเลยครับ สูงครับสูงคัก เบา ตรงๆนะครับ
องศาจากศูนย์จับเวลา
ย่ำขึ้นไปบองมันขึ้น สิทำลายสถิติห้าร้อยห้าวิสถิติเก่าสพรพิมลใดหรือไม่ครับ มื้อนี้น่าติดตามมากๆครับรอลุ้นรอเชียร์อยู่สูงครับ สุดยอดน้ำหนักหางครับ มองหาเลขห้าร้อยคือกันครับ ระออระออครับ เอ
ตรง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 เข้านี่ ดึงหัวเล่น
ไอ้สิถึงห้าร้อยบ่ถามนะ สูสี สูสีครับโอ้ยเมื่อนั้นผมเชียร์รุ่นว่าสันห้าร้อยห้าวินั่น
บ่อลกเบาๆ
วันนี้สูสีครับผมรอรุ่นรอเชียร์ใจสอพรพิมลครับ FC ครับ
จะมันเบาหักแขนพอ
ขึ้นเนียนขึ้นเบาครับสี่สูงสูงครับสูงครับ
สุดยอดมากมาก
สุดยอดครับรอรุ่นเลขห้าร้อยครับ
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบผ่านไป โอ้โห ดูเซียนครับ ดูสร้างบังไฟครับดีใจครับอาจารย์สร้างครับคนนำมาก็ดีใจนะครับ สูสีเลขห้าร้อยอีกแล้วครับ สุดยอดสุดยอดครับ แน่นอนของเพิ่น
มองทาง
เฮ้ยยะ
กลางนะครับ
เฮ้ย สุดยอดการเดินทางครับ
ทั้ง
สพรพิมลครับ FC เพิ่นก็ดีใจครับ
เบิ่งคนเขียนเด้อ
เอาครับเป้าเป็นเหมาจักสีวาจังไดนอนเมฟเอ็ดเลดอยู่ครับครับ
เอ้ย
แน่นอนของเพิ่นครับนายแน่มากสพรพิมล
ยี่สิบผ่านไป
มือว่า โอ้ยสุดยอดครับ
ได้ละถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อมือว่านก็สี่ร้อยสามสิบนะครับมือว่านนี่แม่นครับ
สามสิบ
มือว่านผมก็ตามไปเชียร์สี่ร้อยสามสิบผ่านไป สุดยอดครับเสียมวนครับบังไฟบังนี้
ครับตู้เอทีเอ็ม มาหาทีเด้อตู้ เอ ที เอ็ม แน่นอนแน่นอนตู้เอทีเอ็มมาหาทีนะ
แน่นอนของเพิ่นครับ
นี่นี่ ตึ้ง
ตึงตามลงมา
สี่ร้อยห้าสิบสามคะแนน
สี่ร้อยห้าสิบสามคะแนนครับผมสพรพิมลนายแน่มากขอบคุณที่ติดตามเราชมหลอด FC สวัสดีครับ